สวัสดีครับ ตอนนี้ผม TKBKung นะครับเรื่องเกม Minecraft กับ Minecraft เอาชีวิตรอดโลกมังกรนั่นเอง ซึ่งครั้งนี้เราจะไป ตามหามังกรแล้วก็ฆ่ามัน ใช่โอเคเริ่มจากมังกรที่เรารู้จักก่อนแล้วกัน คุณรู้จักเจ้าตัวนี้ไหม ถ้าคุณรู้จักฆ่ามันเลย ตีมันเลย รู้สึกเหมือนว่ามังกรที่เราเคยเจอมามันรู้สึกมันดีซีขึ้น แต่ ว้าว ตัวเดิมเลย แล้วว่าเราไม่สนมันดีกว่า เพนสิทุกคน มังกรตัวนี้มันอมตะ โอ้ตายแล้วไง ไม่น่าเลยโดนดราก้อนเมื่อกี้มันหายไปไหน เสกปุ๊บ หายไปปั๊บเลย โอ้ ตอนนี้เจอแพ็คคู่ เขารู้สึกว่าเจออะไรบางอย่างนะ นึกว่าจะรอดแล้วเชียว หมายถึงแกนะหรือว่าแกจะรอดจากสายตาของฉันได้อย่างนั้นเหรอโอเคต้องรอมันมาใกล้ๆกัน เราต้องไปที่จุดเป้าเล็งของเรา ซึ่งเราจะต้องไปยิงมันจากจุดเป้าเล็งนี้ เพราะตรงนี้มันสูงและสามารถยิงได้ไกลมาก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันจะหายไปหน้าตาเฉยแบบนี้ไม่ได้ ฮะ โอ้ ว้าว respawn หายไปอย่างรวดเร็ว และสายตาจากแกไม่ได้จริงๆนะเนี่ย โอ้ อย่างไรก็เจออีกตัว เยี่ยม มือปืน สู้มัน ให้ได้ จะว่า อยู่ ไปกันต่อเลย โอ้ยอยู่ Ocean Dragon ต้องเกิดแหละ ดูซิมีอะไรบ้าง นี่แมว โอ้ ว้าว มีโอกาสน้อยมากเลยที่จะ drop เนื้อมันเนี่ย โอ้ว้าว เราเคยเจอมันนะ ไม่ มังกร มังกรไฟ มังกรน้ำ มังกรหิน เราเจอทุกวันเลย มังกรประเภทลม อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ ฉันรู้ เคยเจอมัน แต่แป๊บนึงนะ แกจะวิ่งหนีอะไรขนาดนั้น ให้น้องเหมียวดิหาปลาไม่กิน Oh no ขึ้น ว้าว เจ็ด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 โอ้แล้วได้ของมาด้วยนะลืม เจ็ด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  ฉันเกลียดตอนที่พวกมันสามารถวิ่งเป็น อ๋อรู้แล้วทำไมเสียงเบา อ่ะกลับมาแล้ว เสียงกลับมาดังแล้ว ไปเลย น่าจะเป็นการเดินของพวกมันอะไร เนื้อหมู เอา ลืมไปของเต็มตัว Yeah. งานเหมือนวันวิ่งหนีตัวอะไรสักอย่าง ใช่ไหมเจ้าหมู ใช่ ใช่ และ เราว่าเรารีบกลับบ้านดีกว่า ปึ๊บปึ๊บอยากมีปลาสักตัวจังเลยเอาปลามา ให้น้องเหมียวกินเหมือนในซีรีส์ ผจญภัยทะเลกว้าง ซีรีส์ Minecraft ครั้งนั้น เราได้ ระยะไกลเหมือนกันเพื่อน ระยะไกล เหมือน กัน เยี่ยม ยากิซ่า โอเคแล้วจำเอาไว้ เป็นชีวิตมังกร ส่วนใหญ่เป็นมังกรหินแฮะ โอ้ ฉันคิดถูกจริงด้วยที่ข้ามา ตรงนี้เนี่ย เราไม่ต้องกลัวแล้วเรามีอาวุธโหดโหด ไปเลยทุกคนเรามาเอาเหล็กแค่นี้แหละ <gasps> โอ้ โอ้ฉันไม่กล้าฉันทำไม่ลง เลี้ยงมันได้ไหมเนี่ยอยากเลี้ยงอ่ะ น้องน่ารัก น้องน่ารักอ่ะเลี้ยงได้ไหมอ่ะ ลองเอาเล็ดข้าวมันกินสิมันกินไหม เอาไหม นอนเอาไหมนอนเอาไหม อ้าวโทษนอนนอนอ้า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  ไม่ แค่จะเอาให้กดผิด ไม่นะค่ะไม่ได้อะไรด้วย เกิดทุกวี่ทุกวันจริงๆ ตายตัวหนึ่งแล้วก็ เกิดตัวหนึ่ง ไปกันเลยทุกคน เฮ้ย เจอจะเบื่อหน้าแล้วเนี่ยมังกร หินเนี่ย เจอมันหลายรอบเกิน อีกแล้ว มานี่ ใกล้ๆกันนี่แหละใกล้ <laughs> เมื่อกี้มันอะไร แกเอาสปีดมาจากไหน โอ้ฉันรู้แล้วมันเกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้ทุกคนรู้เปล่า เห็นมันมาข้างหลังปุ๊บวู้ หลัง คนเล่นนี่หงายหลังเลย แค่ ข้าควรเรียกไอ้เจ้า มังกรหินไม่เรียกว่ามังกรหินแล้วข้าควรเรียกกันว่า กระปอมหิน ฮะ ตื่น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  ตื่นตื่นตื่นเด้อเด้อเด้อ ได้เวลากลับบ้าน เวลากลับบ้าน เวลากลับบ้าน ระหว่างทางเราก็ดูหนังสือไปอีกรอบแล้วกันเนาะ นี่สองอย่างนี้ใช่ไหม ไม่รู้สองอย่างนี้ไปทำอะไรบ้าง นี่แหล่งอาหารชั้นดี มีไม่ต้องเรียกว่าแหล่งอาหารหรอก โอ้ กระบองไฟ จะนี่ไม่รู้อ่ะ ถ้ามังกรไฟมาเกิดที่หมู่บ้านนี้ทุกคนคิดว่าอะไร จะเกิดอะไรขึ้น นี่มัน มังกรน้ำ มังกรหิน มังกรลม อ๋อ มีบล็อกต่างๆด้วยแฮะ ให้ดูด้วยบล็อกต่างๆ รวมกัน โอเค Molten Dragon เหรอ เอาแป๊บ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 ต้องไปช่วย ไม่ตายเลยเหรอ อ๋อ ลืมไปธนูเนี่ย มันจะฮิวเลือดให้ม็อบ undead นี่นะ และซอมบี้เป็นม็อบ undead เพราะนั้นใช้แต่ดาบเนี่ยตีมัน ลืมซะสนิทเลย เฮ้กินเนื้อกวางเปล่า อ๋อ โอ้มันกินเนื้อกวาง ฉันไม่น่าให้มันกินเลย เนื้อกวางชิ้นสุดท้ายของฉัน ไม่ เอ้ยไม่ดีแน่นอนมาผจญภัยกลางดึก โอเคทุกคนงั้นเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครมาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเลยกันนะครับ บาย สวัสดีครับ ตอนนี้ผมTKBKungครับ ตอนนี้เกม Minecraft กับ Minecraft ชีวิตรอดโลกมังกรนั่นเอง ซึ่งครั้งนี้เราไม่เอาชีวิตรอด เราจะมาต่อสู้กับมังกร โอเคเริ่มจากมังกรที่เรารู้จักก่อนแล้วกัน คุณรู้จักเจ้าตัวนี้ไหม ถ้าคุณรู้จักฆ่ามันเลย ตีมันเลย รู้สึกเหมือนว่ามังกรที่เราเคยเจอมามันรู้สึกมันดีซีขึ้น แต่ ว้าว ตัวเดิมเลย เราว่าเราไม่สนมันดีกว่า ดูสิ ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ก็ฉันไม่คิดว่ามันจะกลายเป็นมังกรตัวเนี้ย เพนสิทุกคน มังกรตัวนี้มันอมตะ โอ้ตายแล้วไง ไม่น่าเลย ไอติตี้คืออะไร เอาเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันต้องมาสู้กับมังกรตัวนี้ด้วย นี่คือเดาเองในสุ่ม เฮ้ย สู้กับมังกร และ Stone Dragon เมื่อกี้มันหายไปไหน เสกปุ๊บ หายไปปั๊บเลย ทำไมฉันว่าต้องเจอชะตากรรมแบบนี้ด้วย